แม่
จ๋า
ตายแล้วแม่ แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ตาย บอย
ฮะ
เป็นไงลูกโอ้โห ดูสิหน้าตาแจ่มใสดูดิดูดิโอ้โหมีดาวดับบนปากด้วยสะท้อนแสงวาบเลย
ธรรมดาแม่ อย่างเงี้ยแหละ
หนู
จะชีวิตของบอยบอยก็อย่างเงี้ยบอยชอบแบบเนี้ยแม่ที่หลังแม่ถ้าเกิดแม่เป็นอะไรขึ้นมาแม่อย่าลืมใบพินัยกรรมนะบอยไม่เอาอะไรจากแม่เลยบอยขอนมแม่อย่างเดียวพอบอยไม่ต่อนม
บอย เดี๋ยวก่อนพี่นายทำอะไร
ก็เขียนนมไว้ให้บอยไง
อ๋อ ต้องอะไรนะเดี๋ยวก่อน
แม่วันนี้ที่บอยมาหาแม่เนี่ยบอยรู้ว่า
อะไรนะเดี๋ยวก่อน ที่เขาบริจาคน่ะ ตับไตไส้พุงอะไรแบบนี้ดวงตามึงไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ต้องการนมกูอย่างเดียวใช่ไหม
จ้ะแม่
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูก
แม่วันนี้ที่บอยมาหาแม่นะบอยซื้อของขวัญมาฝากแม่ด้วยแม่รู้ไหมในกระเป๋ายี่ห้ออะไรเนี่ยแม่ดูดิ
โอ้ไม่จะรู้ได้ไงว่ายี่ห้ออะไรนะไม่ดูเขาไม่เป็นหรอกหลุยอะไรหลุยวิตตองเหรอลูก
หลุ ยเชิญยิ้ม ตอนนี้ขอทำแบรนด์กระเป๋าไงบอยเลยไปซื้อมา
อ๋อเหรอ อ๋อ
เนี่ยบอยซื้อของขวัญมาฝากแม่ด้วยไม่รู้แม่จะชอบอ่ะ
ซื้ออะไรมาให้แม่ลูก
ไม่รู้นะบอยก็กะแค่สายตาบอยนะบอย
แต่จริงๆแล้วแม่ไม่อยากได้อะไรจากลูกหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแม่ นิดๆหน่อยๆช่างมันเถอะ
เห็นหน้าลูกแม่ก็ชื่นใจแล้ว
ไม่ใช่ปัญหาแม่ แม่ บอยว่าก็โอนะ
โอ้อะไรเล่า
ทำไมอ่ะ
ดูซองก่อนสิ
ไม่รู้ว่า
มันใช่ของแม่ไหนเล่า
แม่ลองใส่ดู
มันไม่ได้ขนาดลูกไม่ได้ขนาด เห็นไหมใช่ขนาดที่ไหนเล่าอันนี้มันเล็กไป
แม่ เล็กเดี๋ยวดูข้างในแม่เป็นไง ของแม่ แม่มานั่งนี่เร็ว
แหมลูกคนนี้นี่
แม่ มันเป็นสินน้ำใจของบอยแม่ก็เอาไปเถอะ
บอย
เติม
วันนี้แต่งตัวซะหล่อเลยบอย
สวัสดี โอ๊ยตายแล้วพี่บอยหยาบคายอ่ะพี่เบิ้ม อย่าชมบอยว่าหล่ออีกนะ บอยสวยดีกว่าพี่เบิ้มที่ไหนพี่เบิ้มมาแล้วพี่เบิ้มช่วยอะไรบอยหน่อยได้มา
นี่มีอะไรพี่ช่วยกัน
พี่เบิ้มมานี่พี่เบิ้มมานี่ พี่เบิ้มยืนข้างหลังบอยนะ บอยยกมือขึ้นหน่อยดิยกมือขึ้นหน่อย ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่ารักผัว
นี่บอย เล่นอะไรแบบนี้เนี่ย
บอยอยากลง
แล้ว
Socialcam อ่ะ
พี่บอกแล้วไอ้การทำตัวกระตุ้งกระติ้งเดี๋ยวนี้บอยไม่ใช่บอยคนเดิมแล้วเป็นถึง10 ตรีบอย ไอ้ดอกไม้ริมทางเนี่ยเด็ดมาเด็ดหูทำไมเนี่ยบอกให้เลิกทำไง
บอยเลิกไม่ได้จริงอ่ะ
บอย
บอยเลิกไม่
ตอนนี้เราติดยศ10 ปีเดี๋ยวปีหน้าก็ได้11 ปีแล้ว
เออก็ดี
เอาบอย
แม่
เบิ้ม
เบิ้มไหว้ค่ะแม่
ไม่บอยทำอย่างนี้
ค่ะลูก แหม อู้ลูกแม่น่ารักทุกคนเลย
แม่ครับ
มีดาวประดับบนบ่า
วันนี้เบิ้มรู้ว่า
แม่ปลื้มใจมากเลยลูก
วันนี้เป็นวันดี เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ เบิ้มก็เลยตั้งใจจะมาหาแม่ อยากจะมากราบแม่ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเบิ้มอยากจะบอกกับแม่ว่า ปีนี้เบิ้มอาจจะยังไม่มีของขวัญ ที่จะมากำนันให้กับแม่ เพราะถึงเบิ้ม จะเข้ารับราชการ แต่ก็เพิ่งเป็นการเริ่มต้น ยังไม่ได้รับเงินเดือนเงินดาว แต่เบิ้มสัญญานะครับแม่ ถ้ามากแม้นภายภาคหน้า เบิ้มจะขอดูแลแม่ไปตลอดชีวิต วันนี้สิ่งที่เบิ้มมี ก็มีเพียงยศถาบรรดาศักดิ์ ดาวบนบ่า พร้อมกับตำแหน่งทหารเอกคู่พระทัย มาแทนของขวัญให้กับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูก ถึงลูกจะไม่มีอะไรมาให้แม่ เพียงแม่เห็นหน้าลูกทุกๆคนแม่ก็ชื่นใจแล้วลูกของแม่ ได้ดีหมดทุกคน นี่ก็คือความสุขของแม่แล้วลูกแม่ไม่ต้องการอะไรจากลูกทั้งนั้น
ต่อไปเนี้ย แม่ไม่ต้องทำงานหนักแล้วนะแม่ อะไรที่ปล่อยวางได้
ใช่แม่
เดี๋ยวเบิ้มกับบอยจะช่วยแม่ทำเอง
เดี๋ยวบอยช่วยแม่ทำเองนะแม่นะ แม่จะไม่ต้องเหนื่อยไงแม่
เอ้า แล้วเจะเบี้ยว
บอย
มันไปไหนแล้วลูก
จ๋า
บอยเห็นเบี้ยวหรือเปล่า
ไม่เห็นมาเลย
บอยไม่เห็นบอยไม่ไปซื้อของมาให้แม่บอยไม่เจอพี่เบี้ยวเลยแม่
อ้าว ไม่เจอกันเลยเหรอ
แม่ครับ
บอยไม่ อ้าวพี่เบี้ยวมาแล้วแม่
เบี้ยวสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะ ไหว้พระนะลูก
เบี้ยวจำได้ ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของแม่ เบี้ยวมีของขวัญจะมาให้แม่ครับ
มีของขวัญมาให้ ก็ไม่บอกได้ยังไงว่าแม่ไม่ต้องการอะไรจากลูกๆทั้งนั้นแค่แม่เห็นหน้าลูกๆของแม่ทั้งสามคนแม่ก็ดีใจแล้วลูก
เบี้ยวต้องมีของขวัญมาให้สิครับ เพราะเบี้ยวไม่มีดาวบนบ่า เบี้ยวเป็นเพียงแค่จ่าทหาร ไม่ใช่ตำแหน่งทหารเอกคู่พระทัยเหมือนอย่างคนอื่น
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก
ขอแม่
ถึงลูกของแม่ จะมียศถา ไม่เท่าเทียมกับ แค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วนะลูก
แต่แม่จำไว้นะครับ ของขวัญที่เบี้ยวจะให้ มันอาจจะไม่มากมายทางคุณค่า แต่เบี้ยวมอบให้ด้วยใจ และทั้งตัวของเบี้ยวครับ อุ้ยตายแล้วแม่
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่
บอย
สงสัยต้องเป็นแหวนแน่ๆเป็นเซอร์ไพรส์แม่จริงๆเลยอ่ะ
นั่นสิลูกแม่ก็อยากจะเห็นเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวบอยแกะให้นะ
เบิ้มดีใจด้วยนะแม่นะ
อุ้ย แก่ๆเร็วๆก็สิลูก
ดูสิแม่
ช้าอยู่ได้
บอยก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
คนแก่ใจร้อน อยากจะเห็น
อุ้ยตายแล้ว หลายชั้นเหลือเกิน
อุ้ยน่ารำคาญช้าจังเลยไม่เข้าใจคนแก่
โหลึกลับจังเลย
แหวนแน่ๆเลยพี่เบิ้ม
แก่เร็ว โอ้ยหอย
อะไรครับแม่
แม่
สร้างความโกรธให้กับผู้เป็นแม่
แม่
ไอ้เบี้ยว
แม่
เมื่อเห็นเจ้าเบี้ยวให้เงิน1 บาท
นี่มันอะไรของมึง เงินบาทเดียวเนี่ยนะ มึงรู้ไหม ว่ามันหมายความว่าอะไร
แม่ใจเย็นนะแม่
มึงกำลังจะแช่งกูใช่ไหม เงินบาทของมึงเนี่ย มึงต้องการให้กู ใส่ปากตอนกูตายใช่ไหม ใช่ไหม
แม่ แม่
ใช่หรือเปล่า
แม่
ใช่ไหม
พี่เบียวพี่เบิ้มจับแม่ไว้พี่เบียว แม่ด่าเบี้ยวพอหรือยัง
มึงทำแบบนี้เพื่ออะไร
ใช่สิแม่ เบี้ยวมันไม่ใช่ทหารเอกคู่พระทัย เบี้ยวเป็นเพียงแค่จ่าทหาร จึงไม่มีความหมายในสายตาของแม่ เบี้ยวทำอะไรก็ผิดไปหมด เบี้ยวก็บอกกับแม่แล้วไง ว่าของขวัญที่เบี้ยวมอบให้ มันไม่มากมายทางคุณค่า แต่เบี้ยวมอบให้จากใจ และทั้งตัวของเบี้ยว ก็ทั้งตัวของเบี้ยวมันมีเพียงแค่บาทเดียว แม่จะเอาอะไรกับเบี้ยว เอาอะไรแม่ แม่คือผู้ให้ชีวิตของเบี้ยว แม่จำไว้นะครับ วันนี้เบี้ยวให้เงินบาทเดียวกับแม่ แต่ในวันข้างหน้า อย่าว่าแต่เงินบาทเดียวเลยแม่ ชีวิตของเบี้ยว เบี้ยวก็ให้แม่ได้ พี่เบี้ยว พี่เบี้ยว